ครับและตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ งานแล้วนะครับผม วันนี้นะฮะก็จะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วกันให้กับลูกนะฮะเพราะว่าลูกของผมนะครับณตอนนี้นะ จะชอบพวกแบบว่ายิมนาสติกมากๆเลยนะฮะหรือว่าประมาณแบบพวก b-boy นะฮะก็เลยจะจัด อะไรแบบว่ามาเซอร์ไพรส์ลูกสาวหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันครับโอ้โชคดีฮะกล้องมาแล้วครับผม นะฮะบางทีเราก็เหนื่อยฮะ ติดต่อตากล้องไปก็หายครับ ก็ต้องมาถ่าย vlog กันเองครับแต่ไม่เป็นไรครับผม เพื่อลูกสาวของผมครับ ต่อให้จะเป็นกล้องอะไรผมก็ต้องถ่ายเชื่อไหมผมเองเนี่ยมีกล้องเยอะนะแต่ว่าตามคนที่จะมาถ่ายเราเนี่ยเหนื่อย
พูดไปก็ไม่ได้ตัด on air
จะตัดออกด้วยจะฟ้องเขาชื่อว่าชายสองนะครับผมกล้องเรามีฮะแต่ว่าจะตามตัวกันยาก เนี่ยผมต้องมาใช้ GoPro ถ่ายเองฮะ วันนี้แบบว่าเป็นวันที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะฮะเพราะว่าเรานะครับผมจ้างฮะลงทุนจ้างนะฮะเชฟระดับมิชลินมาเลยนะฮะสามารถจะมาเปลี่ยนยางรถยนต์ได้หมดเลย
ไม่
หยอกหยอกหยอกฮะเราจ้างเชฟมิชลินมาเลยฮะ เพื่อลูกสาวของผมนะครับ เรื่องของการที่จะมา ทำเค้กเนี่ยต้องเขาเท่านั้น ต้องคนนี้เท่านั้นฮะไปดูเลยฮะเชฟของผมฮะ เชฟของเรา
ครับ
เชฟสุดยอดเลยฮะ
นี่เชฟมิชลินอ่ะ
ขอบคุณจริงๆนี่แหละเชฟมิชลิน
เชฟไม่เลย
แล้วเค้กวันเกิดของน้องในวันนี้เราจะทำเค้กเป็นประมาณแบบไหนครับผม
เค้กแทนใจ อ่า อีกทีไหม
และความพิเศษของเค้กชิ้นนี้คืออะไรครับผม
ความพิเศษ ก็ ไม่ได้นึกไม่ออก
โทษนะทำไมเชฟตาลอย
คิดไม่ออก
หยอกหยอกหยอก อันนี้ก็เป็นพี่สามแล้วกันที่เราใช้งานกับแกบ่อยฟรีใช่ไหม
ๆโอ้
มาแต่เช้าเลยนะ
อืมมาแต่เช้าเลยอ่ะ
ฟรีป่ะ อ่ะวันเกิดลูกสาวผมด้วยอ่ะ วันเกิดน้อง40 บาทพอป่ะ โอ้ พี่สาวไม่ใจกับผมเลย โอเคฮะได้ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่
Hi, thank you for coming. Yeah, my daughter birthday.
Beautiful.
Okay, thank you.
Very, very happy.
Okay, thank you.
We waited.
Thank you.
เดี๋ยว
ใช่หรือเปล่า
เขามางานเหรอ
เขามากินอาหารเช้า
อ๋อเขากินอาหารเช้า สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างคุณไม่เจอกันนานเลย
ไม่เจอนานเลยค่ะ
นี่ฮะก็เป็นเพื่อนของเมียผมครับ แล้วคุณเป็นใครครับเนี่ย
เป็นทีมงานของโรงแรมค่ะ
อ๋อทีมงานของโรงแรมอ๋อแล้วตอนนี้ก็คือเราเองก็อยู่กันที่ไหนครับผม
โรงแรม โรงแรมสินธรมิตรทาวน์กรุงเทพวิญญัติคอลเลกชันค่ะในห้องอาหาร Bangkok 78
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะฮะก็สามารถจะมาใช้บริการกันได้เลยนะครับผม
ได้เลย
เราจะฝากที่อยู่ไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะฮะ
ได้ค่ะ
ถ้าเกิดดูคลิปนี้ โชคดีมากฮะ ฟรีครับผม
ตาพี่เขาลอยเลยเมื่อกี้เนี่ย
เชื่อป่ะจากคิวไม่ค่อยมีนะคิวเงี้ย
เมื่อกี้พี่เอลซี่ให้พี่ตั๊กใส่ เขาบอกเป็นธีมไง
แล้วคุณใส่ยังครับเนี่ยทีมงานวันเกิดลูกสาวผมเนี่ยผมสงสัยว่าผม
คุณตาต้องใส่
ต้องใส่ไหม
จะต้องใส่ ผิดด้าน
เบาๆหน่อยเมียถ่ายคลิปอยู่เมีย เสียงมันเข้าเบาๆหน่อยครับ
เอาแล้ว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 
แขกเยอะๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องเจอเซอร์ไพรส์ของผมครับ สวัสดีครับผม บอกเลยนะครับว่าเป็นวันที่ผมนะฮะประทับใจจริงๆนะฮะวันนี้ก็คือว่าผมเองฮะเป็นพ่อที่รักลูกมาก นะครับ ผม ทุกวันนี้ครับผมมีอยู่2อย่างฮะ1คือลูก2ก็คือเมียครับผม
ตั้งภาพเก่งเหมือนเดิม
วันนี้นะฮะผมก็เลยได้จัดเชฟ มิชลิน ทำเค้ก ให้กับลูกสาวของผมไม่รอช้ามาพบกับเชฟของเราในวันนี้ครับผม เชฟมาเชฟ
ดูไหมเด็กๆเด็กๆไปใกล้ๆดู
รีบชอบ
เด็กๆ เราไปกัน
เราชอบ
เราสนใจมากเลยเข้ามาทำจิมนาสติก
โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
โอเคฮะ นี่ก็8 ขวบแล้ว
ใช่
อยากจะถามกับยูว่าที่ยูเนี่ย ได้เลี้ยงลูกมา จนถึง8 ขวบเนี่ย เหนื่อยไหม
อ๋ออยู่กับบริฟใช่ไหมอยู่กับบริฟมีความสุขมากเลยไม่เหนื่อยเลยเพราะว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของไอและไอรักเขามากๆแต่ว่าถ้าแหลกคุณโตนี้มันเหนื่อ้ยมากแล้วไปทีแทนนี้เราก็ไม่กลับมาแค่กลับมาช่วงเช้าแล้วก็นอนอะไรก็ไม่รู้
ฟังก่อนสิครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮะ ประทับใจไหมที่ยูได้เลี้ยงลูก ตั งแต่ยูได้ไปอุ้มท้องลูกมา ไปทำงานที่บริษัทโอ้โหบ่นอะไรเนี่ยบ่น
ก็เลยอ่ะ ก็ไม่ทราบ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวบริมีแข่งเต้นที่นู่นนะเดี๋ยวเราจะถ่ายไหม
โอ้โหปัญหาครอบครัวโอ้โหเมีย
เอาจริงนะเอาจริงนะ
นี่แหละมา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 
อย่าไปทำเยอะๆมาซ้อมมา
มามาเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆมาเร็ว
มา
ยูจ๋าอยากจะรู้ว่าที่ยูเนี่ยเลี้ยงลูกเนี่ยมาจนถึง8 ขวบแบบเนี้ยเหนื่อยไหมแล้วก็รู้สึกยังไงบ้างครับผม
อ๋อไม่เหนื่อยค่ะเพราะว่าเขาเป็นลูกอายเต็มที่เลยทุกเวลาให้
อืม อืม อืม
แล้วส่วนยูล่ะ
ก็ให้ความสุขกับลูกกับเมียให้ทุกอย่างแล้วก็ให้ทั้งชีวิตด้วย
อืมรู้ไหมปีนี้อะที่อยู่ให้เวลาให้เขากับไอมากที่สุดคือวันนี้แหละ
โอ้ยอะไรกันเนี่ย
รู้สึกดีใจนะที่มีลูก
อือหือ
เพราะว่าเขาอะเป็นมีความสุขของฉันแต่ว่าถึงแม้ว่าบลีมีเวลาที่มันโซนๆนี่ๆนู่นๆเราก็เข้าใจนะเพราะเขาเป็นเด็กใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม อือหืออือหือ
ทุกอย่างที่เขาอยากปีนี้สำหรับวันเกิดเขาก็ได้หมด
อ่า
อยู่ทำเขาเขาเอาของขวัญอะไรเขาตอบว่า
เขาขอทำสีผมตรง
โอเคก็ทำแล้วแล้วขอกับไอว่าเขาอยากมีปาร์ตี้ก็จัดให้แล้วใช่แรกๆแค่มีเพื่อนซีประมาณ10
ปลายครับผม เล็กๆ
คน
ยูจ๋าไอเนี่ยอยากจะทราบว่า ถ้าเกิดว่าลูกอะ เติบโตขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ยยูเนี่ยคาดหวัง อะไรกับลูกบ้าง
ไม่ได้คาดหวังอะไรบ้างเลยแค่ขอให้เขาอ่ะ
อืม
มันทุกอย่างมันสำเร็จแล้วก็ที่
อืม
healthy
อ่า
แล้วก็ทำตัวมันน่ารัก
ส่วนเรื่องโตขึ้นไปแล้วน้องจะเป็นอะไรอันนี้เราเองก็คือจะไม่ทราบนะแต่ว่าคือ
ใช่เราไม่รู้
เราสอนให้ลูกนะฮะของเราคือว่า เป็นเด็กที่คิดดีแล้วกัน
ใช่
คิดดีทำดีแล้วก็กล้าแสดงออก
แล้วไม่ทำอะไรก็ครึ่งทางเราก็
อือฮึ
give up เราจะไม่สอนเขาอย่างนี้
ครับ ครับ
อะไรที่เริ่มแล้วทำให้ถึงที่สุดถึงแม้ว่ามัน failure แล้วเอาเป็นว่าเป็นบทเรียนก็ทำต่อไปเรื่อยๆใช่
อือฮึอือฮึอือฮึ
อันนี้ก่อนเพราะว่าสร้างภาพใช่ไหม
บริบูรณ์ Family